ဟေးသွက်ကြည့်တာခေါင်းရှောလေး။မြင့်ချင်တယ်ဗျာနော်။လေးပုံမှာအလုံးမင်္ဂလာပါ။ပရာလောကနဏဘဝအသေးသိနေပတ်သက်ပြီးတော့အစမပြတ်ဆောင်းမြောကြည့်ရှုအားပေးတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ညီပုံတော်မတယောက်ချင်းစီတိုင်းတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါရနော်။ဒီအပိုင်းကားမှာလည်းအနေတို့ဆရာတွေပြီးပါနေကြုံပြရမလဲ။ဘယ်နောက်ထပ်မှကြောက်စရာကောင်းမလဲဆိုတော့ဒီပုံတော်မှာနေတဲ့တိတူ อ้าวเลยเจ้าน้าที่กจะเรียกนาะไม่มีเสียงเลยอ่ะตอนนี้เสียงที่ทล่นอะดรเขาไม่ทราบคือแต่เราแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับทางเจ้าวาดแล้วแต่ว่าวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นเขาคิดว่าใครมาขโมยของตีมาที่เรื่อหนจีตงกังวิาอะไรอาจจะมูตัวทุตานะเลอีมาเลยออกไปไปบอกเขาเลยีพี่อยากโแม่เทโลบนะอาจะมูตัวโมโหกุศลาจายเนาาาเลยฮ้ยทำไมมันมี ดงคนมาดิอยู่คัจีเดไปขอพี่อิมจิมาสัมเม็งก็เรียกหาม่อละสปายพี่สปายสุราก้าผมต้องบอกเลยว่าไอ้หนุ่มก่ะเฮ้ยตัวไอ้หนุ่มก่ะยั่วหยาไอจิเลยไปตัดไอ้หรอมือน้อปกตินูมีมั้ยโหเป็ดตะกาฉิลาเด้หลบปะเอ้โหเป็ดตะกาหลบตัวดาตะกาอวินถั่วมาตัดหาได้อตันมีดิมาเลยโอ้ยมันมีลูกพี่มันมีโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็มีสบายสีชมพูครับหนึ่งหมื่นคนกับใจคนละแช่สองแชดูดันแช่เปิดสานะัครับรวมทั้งมีรูปเด็กไปเรียนที่นีถ้าผมดูใหญ่ไปมาจากไหนวะอปปลนันยาอะไรเปียนี่เฉพาะไหนอะอโนันยาไม่มีอะไรตายป๋ามาตีทาอะไรไม่ชิวเคาะอะไรป๋ามาตีหาอะไรไม่ชิวเลยแล้วมันมีสบายสีชมพูน้องเป็นมาได้ อยู่อย่างงี้ไปซะว่าแล้วนี่ขึ้นมาเลยมากอ้าวปุ๊นน่ะนี่ยังไม่เปลี่ยนละแท้ไอ้นี่มาจากไหนตูไปละหน่าเลยอ้าวไม่มีเฮ้ยแล่นช่องนี่ล่ะลาให้ดิแล่นช่องนี่ดิไอ้นี่กลัวก็ไม่ได้ใครได้ไปเฮ้ยตอก็ไม่มีเฮ้ยแล่นช่องนี่ล่ะลาให้ดิโบว์นี่จริงๆจะบลูชิเลยแหละบลูแล่นช่องลาเลยแหละบลูไม่แล่นช่องลามันไม่ขี่บูเฮ้ยคนออกมาแล้วมีอ่ะเออเท่กว่าเนาะ โขกิวมันมีใครเดินผ่านตีเอาผิดแล้วแหละอะนี่ไม <c SCOTT> ่ถืกหรอกป่ะเนาะฉันกําลังจะจิกนี่ล่ะแหละเฮ้ยอยูโขกก่อนแล้วเปลี่ยนไปเฮ้ยนี่นี่แกเดี๋ยวกินเนากินเนากินเนามันคือเหี้ยอะไรวะต้องหนังเหี้ยตายแล้วกว่าป่ะเนาะอย่างนั้นน่ะป่ะไถทาแหละพี่ๆเปิ้นกูเลยแหละถ้ามันกินชักมากใช่คนนั้นก็ยังชิเน่แล้วบางทีกินอยู่คนมึงเห็นมั้ย ผมดูกับกล้องกับพี่อะแล้วมึงจะมาดูอูทำไมกูทม่ได้่กูรที่ดเลยต่กูถ่ายรูปก็บเราที่ด่เลยแล้วกูท่ไหกูกบรที่ไหเมนไม่กัไม่ต้องมาดูกล้องกับกูแกกถือกล้องี่เับมแล้วแะกูให้มึงมองผ่านกล้องในขณะที่กูถือกล้องี่ไม่เกี่ยวมึงทักที่จับไม่ก่ไม่กี่มันจะได้รู้ว่ามีใยรเดินผ่านมาข้างไมั้ยโอ้่าเที่กนจะแบบดกับกไมู้งนอเลเี้ยแ่เพี้ยวอเอะะมงนจะไดี

เฮ้ยพที่เ่าั้บบเบียมตลอดยาวรายละเอียดมันชี้อย่พี่าบ้มันชีเนาะ้น่นสวยวะี่แต่ม่กีนได้่าไ่ชีอเออเดี๋ยวมันมีป้ายป้ายอยู่ไแกตาบ้อกไอ้แต่พปี่มีป้ายอยู่นี่ี่คือป้ายในป้ายกระดานี่ข้างบนมันเขียนรายละเอียดอยู่อที่ีีแ่อจะมก้าว้ถึงบอกว่าทาไเขาต้งเจอผู้หญง ไม่ว่าจะเป็นชุดนักศึกษาอาจจะเป็นชุดครูฝึกสอนที่ตี๋มาไม่ใช่ตุ้ยและส่วนเนาะที่มาที่จะมีสายเนเน่ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคือของใครนมาโอ้จ้องเสียมาหรืออะไรพี่ไหนนะผมเนาะเฮ้ยนี้แต่เวียนวายเอ๊ะตะการปัจจุบันเศร้ายังไม่ได้ว่าดูไม่ชินไปเนี่ยเฮ้ยังชินใช่มาไหมเป็นปวจจุบันเฮ้ยเขาเดินมา โทรลั <re> ่นช่องล่ะเนี่ยไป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  ထိုးလို့လည်းလာတော့နော်တုံးတော့လာတယ်ထိုးလို့လည်းကံပြီဒါကြည့်နေမှာပဲသွားရအောင်ထိုးတော့လာတော့လာလာတော့သို့ကိုသုံးပါတော့နော်ပစ်တယ် บ <iser> <c oughs> ึงมนึงพอลยเป็นกำลังใจกันังใจคนเาแชร์สองแชรเมตาเราช่วยแชร์เปสากลังใจพี่น e no ้อ you ย know, ่างน้อยพี่ะได้เห็นโลเคชั่นใหม่ๆไกลๆทุกคำคืนครับเราออกต่างจังหวัดทุกวันนะพี่น้วันนี้ดิ่งมาโลเคชั่นนี้เพราะเราเพิ่งได้ติต่เราไปอุ่นนั่งแชวในเดือนีน้องเราไปอุนนั่งแชร์ในเดวอยพี่น้องเราไปอุ่นนั่งแร์ในเดวยี่น้องเราไปอั่นนั่งแชร์นเดือพี่น้องเราไปั่นนั่งาชรในัดอยพี่น้งานนั่ง าบเอาชีาบม่ได้เฮ้ยสวย่ะ <DevOps> ปีอยกูหาอ้นิ่งนี่ยาปีนว่าเสียมเมีออ่ะมันอันี้เขาไปเก็บดอกไม้เอามานี้ไม่มีอะไรอยู่ใล้ไหมไอ้ตังหวเลยอยู่แค่แค่าป่าชีดีแล้ผมนอน่งมาแล้วพาไมนจลอยมาไปเลยเฮ้ย น้อมมาถ่ายนี่ดาเฮ้ยมาเจอกันดีดาน้อมปี้บีไอ้ก๋องน่ะมาเบียวพูดได้โอ๊ยเสียอีเสียอีเลยว่ะอ้าวน้อมก็นี่เจอในเทวินบ่เห็นรู้ชื่อเลยบ่รู้มาบอกแล้วเนี่ยจะบอกเลยถ้าจะไม่บอกต้องอื้ออย่าสิมาลงเนี่ยน้อแหะยาเซลล์เปิดปุ๊ดตรงกลางอ่ะอันนี้ตะก้างจะเจ็บปวดหาเลยอย่ามาขนาดนี้สิเราตรอดที่มาเลยสัมผัสตัวนักเกียรติบางเลย การแตะตองตัวหนึ่งมื่นหร้อยคนกับหังใจหนึ่งมื่นหนึ่พนวกเลยพี่นะักองใหรับยังไม่ได้แชร์เารละกำลังใจวกเราหนยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครออามาไม่นที่เอยขั้เลยเนี่ยเฮ้ยช่วยจีเลยเฮ้ยช่ยจีเลยพี่อ่ะ่ยจีเลยตูใจรพูดคำว่าคำไหนว่าเหี้ยแม่งเต็มเตากูซะขนาดนั้นนะไอเราที่มีเนี่ยอไม่ได้วาสก้าในไปตัวขยเอามาเลยเนี่ยมีในวิะหาขวามึงเ้ยหาเลย ไปอาครูสุดาหัวเจ้าเสียมาหัวเปลี่ยนอันนี it, <one> ้มาหนึ่งหมื่นแปดร้อยกว่าคนนะพี่นะสำหรับใครที่แชร์ได้นะพี่นะแชร์เถอะนะพี่นะอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจครับใครที่ไม่รู้จักเขาจะไม่รู้จักใครไม่เคยเห็นเขาได้เห็นนั่นก็คือความเมตตาจากคืนถายจากเงินเพื่อที่เข้ามากันแล้วพี่นะสำหรับใครที่แชร์ได้นะพี่นะอะไรมึงเป็นอะไร ใชเาเนาะจานยใชเบาะไจเยนตชูเลยมัมมี่อ่ะรู้เลยมัมี่อ่ะเอางูเอายช้เบาเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับผ้าผืนนั้นเลยดีกว่าให้ไปเช่าเขาทาาเอากลับไปคืนเขาจะได้ไล่เข้าไปตั้งสติที่ากูไค่ว่าเาอะไร่แต่พี่บเนี่ยเขาชอบเาจีอ่างบ่มันจีริทาบาเดไปที่โตะนั้นที่มีกลิ่นเน่าไปค คงซัาเนี่ยอบูนัท่านเนี่ยเหียวตัวอะไรบ่เสียงกีดเฮ้ยเฮ้ยปาหมีไรกันเนี่ยเฮ้ยปาหมีไรกันเนี่ยลูกนี่เยจะไม่ยาดอกูเลไม่ยาดอกูเลยปามีไรกันเนยล้อเฮ้ยตายไปเหตุเกิดจากอะไรเราไม่รู้ครับ รู้แล้วว oh well ่าชาวบ้านพบเจอกันวันพะยินว่าตีนยาปลาเกิดฐานဖြစ်ขึ้นเลยส่วนตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากออกป่ะเนาะแต่มีที่ยกกว่ามาณีได้ลูกเนี่ยก็ค่อนข้างตุ้ยใจเลยแหละพยายามพยายามนี่มาเลยปูมาสู้だป่ะเนาะพ่นเป็นอาคารล้างไงพี่แต่ตีนเนี่ยครับผมแต่ตอนนี้เป็นห้องว่าง TV ดับไปเลยอย่าไปดูลูกเนี่ยยินว่าตีนยาตีนยางงหาวป่ะเนาะไอ้เนี้ยอ่ะโหเจ้าอภิเจ้าเลยพี่เปลี่ยนสอดท่าแล้วป่ะเนาะพ่นจองตีนยางงงหาวป่ะเนาะอะไรมีวะ

ความปลอดภัยเว้ยกูดูให้ทั่วก่อนดูเลยอันเดียกทีเอาเนี่ยเข้าไปก่อนน้องตุ่ยชาวจีเมย์สวัสดีหกพันแปดร้อยกว่าคนไปดูอึเสียงประตูเดินไปเดินมาหน่ะเดินเข้ามาลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮมาละวีิขางวะเฮ้ยมาเฮ้ยไมาเจ้าบูดิกองเนี่ยไม่เจ้าบูยงมาเนี่ยมันเป็นพื้นพื้นกระเบื้องยางครับเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวพี่นี่ครับนี่คือห้องนี้อ่ากระดานทางนี้นี่ไงถูกแล้วเออที่อคันก็เหมือนเนาะที่คันพื้นนี่ไงไอ้ตัวนึงเดี๋ยวนะพี่นะไอ้มินูนี่กางกุ้มมีจีนี่ดาหยังเย้อน้ํามันไหลยัดลงเนาะมินูกางไกน่ารู้โอฉีรอบซ้วยดารู้ผิดนี่เนาะหลิบพี่มินูก็ละ่มะละ่ไม่อยู่นะก็เอาอธิ่ละหนีพี่นี่ต้อม โกหกอยู่ในชุดนี้แหละเจ้านอป่ะเจ้านอเห็นดิเจ้านอมีปล่อยอยู่เนี่ยสุปิยย้ายทางละปองดิป่ะนะเฮ้ยไปเลยลูกโอ้ยอียาปอกดีเลยชิ้นนี้ก็ตบแตกอีกนี่อันนี้อีปอนะอันนี้อีปอนะเอาละพี่กราบขอความใจคนดูใช้2แช่นะครับอันนี้เย้มาขอความใจพวกเรานะพี่นะหิกมาไงไอ้เหมียวนี่แท้ก็ไม่โห่ฉิดไอ้หลูชิเดะแหละเปลี่ยวไปป่าวเนี่ยเปลี่ยวไปเลยพี่เนาะคํามุนังเดินมาตรงนี้คํามุนายเดี๋ยว อันนี้กูชิดเอสกาปยไปบาร์สุลูเออสกายไปบีได้ไหมเนาะไปเดินไปนิ่งี่นางสุดะสากลที่มาเปลี่ยนแต่ขนลุกขนาดนั้นอะฮะมันเหมือนว่าเขาอยู่บริเวณเราอะไซเซียมายังครบอยู่เลยเจ็ดตัวเพราะนองตีมาโรชินี่ะรูเปอร์พอจะต้องยิงถ่ายละบ่แปดพันเจ็ดร้อยคนหนึ่งหมื่นตัวเบลอยเป็นกำลังใจกันเนาะเาเปลี่ยนเล่มอีกหนึ่งเนาะย้ายโลเคชั่นเขาเรียกว่าย้ายจังหวัดดีกว่าเพราะพี่อะไรก็บอกว่ามันแรงในวันพระที่เขาพบเจอกันเปิด เฮ้อะไรอยู่ป่าข้างน,นั่เสียงร้องไหมไม่อาจารย์จามาลาเลยเดี๋ยวผมต้องหลบป้ายด้วยพี่บางทีระวังเหยียบหลอดไฟนะขอระวังเหยียบหลอดไฟมึงก็เตะเลยนะไปมีจางนิ่วเลย มันนี่เนี่ยเราสุดเราตัวมีกับขอร้องใจนะครับหนึ่งหมื่นบาท่อยเป็นการไม่ดีแบบนี้นะเมตาเราก็ช่วยแอดไลน์บอกเพื่อนสนับสนุนผู้ใหญ่ดีเป็นการสนับสนุนการทำมาของเราบอกมาจากพิษพิศษเขาได้รับรู้อุ่นใจสนับสนุนไปเรื่อยๆมีค่าใช้จ่ายการเดินทางค่าโรงค่ามันค่าโลเคชั่นถ่ายทำทุกครั้งคืนนี้เพื่อนดูอยู่ทางบ้านนะพี่นะอยู่กับเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อจริงไหนวะไปียร์เราได้อตานเลยเนี่ยบางทีมันมีป้ายอยู่ผมต้องหลบผมครับนี่ ต้องขึ้นนะอันนี้แก่หมดแค่ไหนมีประคดด้วยประคดปลาปลาชุยเลยโอ้โหขี้นกอือโอ้โหแต่ก็โคตรเสียวเลยเอ้ยยันได้เล็บบอไหมาไม่ันเจ็บอย่างเงี้ยนะโอ้โหแต่ก็โคตรเสียวเลยเอ้ยยันได้เล็บบอไหมา โคนีเลยมึงอยโควนี้ไมันมีอะไรตั้งอยู่มีเสียงใครพูดเมื่อกี้นยแต่มันมีอะไรตั้งอยู่ตรงกลางบันไดกูเตือนหาละมันเป็นโต๊ะอะไรกนมาลตรงกลางบันไดมึงมุดเข้าไปดิโอ้เลมีก็เลงครอย่างนี้แหละตัวคูู่้นี่ไอ้ย่าตกใจเลยใช่ไหมมันเป็นพทรูกไหนมันเป็นพระ พี่อย่าพยายามสิล่ะสิบอกล่ะเฮ้ยมาซิมมาก้มดูดิมันไม่เจียวล่ะก้มดูดิมันไม่ใช่เนี่ยกูจริงแท้ดีนะเอญีกูมาแล้วนี่อาหลงเลยจารย์เราอ่าอันตรายงาဖြစ်ပါတယ်ဘောเนาะอันตราย6ကိုဆက်လက်ဆောင်းတော့ကြည့်ရှုပြေပို့ကျွန်တော်တောက်စုပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့อันตราย6มาတူတူပြန်ကြည့်ကြပါဗျာ